เรานะครับมีโปรเจกต์จะทำที่คลุมนะครับ คลุมเจ้ารถคันนี้นะครับนินจา250นะครับ ก็เป็นโครง PVC นะครับ ท่อ PVC แล้วก็เอาพลาสติกมาคลุมนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ก็มีนี่นะครับ เมตร20 เมตร20นะครับ6เส้น อันนี้เมตร10 4เส้น อันนี้เมตร15นะครับ1 2 3 4 8เส้น นะครับ แล้วก็มีข้อต่อ3ทาง2ตัว แล้วก็มี นี่4ทางแบบนี้ อีก2ตัว ก็3ทางแบบฉากนะครับ3ทางแบบฉาก ทำที่คลุมรถแล้วก็มีกาวทาท่อน้ำนะครับ แล้วก็พลาสติกคลุมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าประกอบแบบไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับ อันที่มี8เส้นก่อนนะครับ ก็ มันจะวาง ดูไปเลยดีกว่าดูไปเลยว่า อย่างเงี้ย3ทาง เอาไว้ข้างล่าง เพราะมันจะไม่มีพื้นข้างล่าง มีพื้นข้างบนแทน
แล้วก็
ก็ต้องต่ออย่างนี้
ต่อลงมา
เอาไอ้นั่นมาเลยกาวกับกรรไกร ก็นี่ครับกาวทาท่อน้ำ ทาไปเลย ใส่เข้าไปเลย โบ๊ะ วันโน่แบบนี้นะครับ2อัน ทาไปเลย ไม่ต้องคลาย แบบนี้เลยจ้ะ นี่มาดูกันครับนี่ครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ รถเข้าได้โอเคพอดี เหลือ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเอาพลาสติกมาคลุมนะครับ แล้วก็มาดูว่าจะเป็นยังไงกันอีกทีหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะจ๊ะ ก็ซื้อมารู้สึกจะเป็น4x5นะ4x5 เมตร4ก็คุมนี้ได้แล้ว5 เมตรก็ไปทางนู้นก็มันจะเหลืออยู่หน่อยนึง ก็เดี๋ยวตัด ออก อ่ะก็เมื่อกี้โทรศัพท์ระเบิดไปเฮีย <laughs> ก็เทปกาว กับกรรไกรก็บรรเลงเลย ติดเอาเลยไม่ต้องยุ่งยากอะไรแค่แบบไม่ต้องสวยมาก ถ้าสวยมากต้องไปปานีตนะผมไม่ใช่คนปานีตนะก็ทำแบบนี้ไปนะ ไม่ต้องปานีต ก็มัดมัด แปะแปะจบเนี่ยได้แล้ว คุม เอารถเข้า ได้แล้วแค่นั้นเอง ซื้อไอ้นี่มาใน Shopee ไอ้อะไรวะพลาสติกอ่ะเนี่ยแค่นี้ก็แจมๆแล้วไหมนะ โอเคครับวันนี้ก็ มีเท่านี้อ่ะมีเท่านี้นะครับเสร็จแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ อยากได้ DIY แบบไหนนะครับบอกนะครับเราจะพยายามทำให้ดูนะครับก็ คุมเรียบร้อยประมาณนี้นะครับฝุ่นจะได้ไม่ไปเกาะรถท่านนะครับก็เอาไปล้างกันดูโอเคแล้วฝากกดไลค์นะครับกดติดตามเพจเอาไว้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปว่ากันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ